สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเย
วันนี้มากันอีกแล้วกับอะไรครับน้องหลิน
้ กล่องสุ่ม อ่ะพี่บอลวาง
กล่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใกล้จะวันเกิดหลินละ
แน่นอนเราเปิดกล่องสุ่มของ Unbox 1836 นะก่อนหน้านี้เราอ่ะซื้อกันไปแล้ว
ครับ ใช่
แล้วรอบเนี้ยเหมือนเขาหาลิงก์อะไรไม่รู้แล้วเขาอ่ะติดตามช่องเราอยู่พอดีเรียกว่าสปอนเซอร์ป่ะคลิปนี้
ก็
แล้วเขาก็ติดต่อมาแล้วเขาก็รู้ว่าน้องหลินเนี่ยเดี๋ยวจะถึงวันเกิดแล้ววันที่ 1เขาก็เลยให้กล่องมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปิดได้อะไร
เราก็ไม่รู้ด้วยว่ากล่องราคาเท่าไหร่อะไรยังไงกันนี้คือ
ขอบคุณ
เปิด
ไม่บอก
Unbox นะคะ
มาก่อนเลย
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณมากๆครับมา Unbox 1836มา
คิดดูดิพี่บอลพี่โบเราเปิดกันจนเขาแบบเป็นสปอนเซอร์อะ
บอกเลยว่าเราอะไล่เปิดไล่หาทุกร้านแหละเฮ้ยหลินเอาของใหญ่ของเล็กก่อนดีวะ
เหมือนจะแบบ แล้วแต่พี่บอลเลยค่ะก่อนหรือปิดก่อน
เร็วเร็วเกิดลิ้น
เซอร์ไพรส์วันเกิดต้องเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
จริงปะเนี่ย เอาตรงนะของจริงใช่ไหม
พี่ว่าอันเนี้ย
เฮ้ยพี่โป้ทำไมน้ำตาไหล
พี่บอล
ตาไหล
อยากได้
ทำไม
พี่โป้อยากได้เหรอ
มันเกิด คิดว่าไนกี้จริงป่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะของแท้นะ
เปิดมาบอลมา
ฮะ
ฮะ
เอ๊ะ ลืมใส่มาเหรอ
ทำไมไม่มี
เฮ้ย หลินเซอร์ไพรส์นี่ไงไม่มี
เออ
โอ
นี่ครับ
โอ้
้ ของพี่บอลแกล้ง
ไม่มันมาอย่างนี้เลย
พี่บอล เมื่อกี้มันชูขึ้นมาเป็นอย่างนี้จริงๆไงใช่ไหม
มันมาอย่างนี้จริงๆ
โอ้อ๋อคือได้มา
ของแท้เปล่าวะ
อ่ะมาดูหน่อยให้พี่ซูมเล็กหน่อย
พี่โบดูดิ
หลินคะรองเท้าหลินได้
รองเท้าหลินไซส์ 39 ครึ่ง
ช่วงนี้หลินได้รองเท้าเยอะมากเลยค่ะหลายบล็อก
เฮ้ยหลิน
เฮ้ยคลิปนั้นจะไม่ออก
ใส่ไม่ได้ว่ะ
คลิปนี้ออกก่อน
หลินใส่ไม่ได้ว่ะนี่40ว่ะ
เอ้ย40ได้อยู่แหละรวมนิดหน่อยโอ้หลิน39ครึ่ง
ผมแม่งพอดีพอดีเลยเขาถามเบอร์รองเท้ามึงมาเปล่าวะ
โอ้โห
ไม่ได้ถามอ่ะ
นี่มันสุ่มจริงๆว่ะเฮ้ยรองเท้าดีนะไนกี้ไนกี้ไนกี้
ไม่ได้
แท้ใช่ไหม
ก็อารมณ์แบบ
แท้แท้
เฮ้ยโห
จริงปะเนี่ย
อ่ะให้ดูแท้ไม่แท้นี่ดูตรงนี้อ่ะ
ไหนอ๋อ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า
ตาแค่นี้เหรอ
เขาสปอนนะ มาเดี๋ยวแบ่งใส่กันคนละข้าง
พี่โบ มีราคาแปะด้วย
ไหนราคา
โหราคาจริงปะเนี่ย
ก็ราคา
ก็ถ้าใน
retail price ใช่ไนกี้
นั้นเลยก็ ขายอย่างนั้นอยู่
โอ้
โอ้โห
แพงมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะโอเคน้องหลินนี่คือชิ้นที่หนึ่งผ่านไปวางไว้ตรงนี้ให้เห็นเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยมีของพี่โบด้วยว่ะ
เอาตรง เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มีของพี่โบด้วย
โอ้โห
ทุกคน
ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปนี้นะ
อันนี้อร่อย
มึงไปดูซ้ายอยู่ที่ด้านบน
นี่พี่โบเคยชิมยังสีเขียว
เฮ้ยยังเปล่า
ยัง
ๆเฮ้ยรสนี้เขาโอ้เขาดูอยู่เขาคงแบบเฮ้ยเราขาดรสนี้หรือเปล่า
มันต้องพี่โบมันต้องมีพี่โบต้องกินอีกรอบนึง
นี่กระป๋องนี้หนึ่งก็100 กว่าบาทแล้วนะ
ใช
กระป๋อง
โอ้
่
หนึ่ง
ยมันแพงมากเลยนะเนี่ยเอาตรง
ก็ แต่เดี๋ยวด้านข้างพี่โบน่าจะผลิตในไทยแล้วหรือเปล่าทำไมมีภาษา
เฮ้ยเขาติดตามนะเนี่ย
มันเหมือนผลิตในไทยแล้ว
ไทยแล้วมันเริ่มมีภาษาไทยแล้ว
รสนี้เรายังไม่เคยรีวิวนะ
อันนี้มีภาษาไทยแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ดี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 อ่ะ
ชื่อว่าอะไรนะชิคชิค
แช็กกี้
แช็กกี้แช็กกี้
ชิกกี้อ่ะจะพูดชิกกี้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 
ต่อ
ชิกกี้ฮัลโหลฉันคือชิกกี้
โอ้หลินชอบมากเลยตัวเนี้ย
อ่ะไป
เหมือนคราวที่แล้วหลินเคยบอกว่าหลินชอบ
อ่ะ
อ๋อนี่อะไรนะที่ชื่ออะไรนะ ที่ปั่นจักรยานสามล้ออ่ะ
ไม่รู้หลินชอบตัวน่ากลัว
ชื่ออะไรซอปะ
น่าจะใช่ป่ะ
เฮ้ยน่ารักนะพี่โบ
ขอตุ๊กตา
น่ารักอ่ะมาหลินแบ่งอันนี้ให้พี่โบอันหนึ่ง น้องซอล
นี่ครับ
โหได้อยู่
อะไรอ่ะ
อันนี้อ่ะพี่โบลองไปดูแต่คิดว่าข้างในเนี่ยน่าจะแกะออกมาแล้วเป็นตัวนะพี่โบ
ฮะกับ
เกวน อ่าไม่พลาดไม่พลาด
เวท เอ้ยอย่าพลาดอย่าพลาด
แกะออกมาแล้วคิดว่าข้างในน่าจะเป็นตัวแล้วก็เอาหัวประกบอีกทีหนึ่ง
ใช่อ๋อ
ใช่ใช่ข้างในมันกุ๊ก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 อยู่
ปุ๊บโอ้โหบอ
โอ้มี ตัวใหญ่ไง
ใช่ไหม
ลรู้ด้วย
หัวใหญ่ตัวเล็ก
บอลรู้ด้วยว่ามันเป็นอย่างนี้
เออมัน ต้องเป็นอย่างนี้ดิเออ
อ๋อฮาร์กฮาร์กนะพี่โบค่อยๆเอาป่ะเอาไปเลยอ่ะ
ฮาร์กฮาร์ก
อ่ะไป
แบ่งกันแบ่งของเล่น่
เฮ้ยเท เออโอเค
ก็สวยๆนะอ่ะไปตัวต่อไป
เอ้ย
ตัวต่อไปเลย
มาเป็นกล่องอีกแล้วสนุกสนุกนะครับ
พี่ทายเลย ขออนุญาตพี่ทายเลยอันนี้เป็นอะไรป่ะ
อะไร
แม่ปิดปาก
แป๊บปิดปาก
แป๊ะปิดปาก
แบะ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 ทุย
แป๊ดแป๊ดปิดปะโอ้โห
โอ้โห
อันนี้ลินได้สีดำไปใช่ป่ะพี่บอลครั้งที่ขโมยสีดำไปเอาสีดำไป
อ่า เอาไปกัน
โอ้ขอบคุณ
พี่โบเก็บไว้ใช้บ้างอะ
พี่โบ ไม่รู้สีขาวได้สองอันแล้ว
เออ
โอ้ขอบใจจ้ะ
เอ้ยอันนี้ดีใช้ดีมากเลยแล้วมันแขวนคอได้ด้วย
แล้วมีอะไรกับบอล
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
มี นี่อะไรวะ
หืม
หูฟังเหรอโอ้
นี่ไง
โอ้โห
โหนี่ที่หลินชอบไง
ที่หลินชอบไงหลินบอกว่าชอบครั้งที่แล้วเขาให้อีก
ซีดอีกแล้ว
เฮ้ยพี่รู้สึกว่าหลินชอบอะไรแล้วเขาให้มาหมดเลยเนี่ยแช็คกี้หลินก็ชอบเขาก็ให้มาอันนี้หลินก็ชอบเขาก็ให้มาแสดงว่าเขาติดตามเราจริงๆพี่โบชอบไงเขาก็ให้มา
แล้วตัวนี้เรายังไม่ได้รีวิวเขาก็ให้มา
ไปมาจบยัง
นี่ดีมากยะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
โอ้โหมันรู้ว่าชอบอะไร
โอ้โหอะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะนี่ป่ะน่าจะอะไรอะ
อะไร
สุดท้ายแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่สุดท้ายแล้ว
กล่อง อ่ะลองดู แทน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 
โอ้เสื้อ้
โอ เป็นเสื้อของ Unbox
Unbox 1983
โอ้เป็นเสื้อ
189 1836
1
ทุกคน
1836
นี่
รู้มันรู้ว่าหลินชอบใส่เสื้อประมาณนี้
เฮ้ยบ้านี่ไซส์อะไรขอดูหน่อย
โอ้โหนี่ ไหนลองดิหลินทับที่อะไร
อ๋อคือ
ไซส์อะไรไซส์อะไรเอ้ยโอ้โหมันพอดีตัวหลินเลยนี่มันกล่องของหลิน
เกิดมาเพื่อหลินแล้ว
หลิน
หลิน
กล่องนี้แม่ง
อันนี้ก็คือเขาก็ให้น้องหลินมานะ
ใช่
อือหือ
ก็หมายว่า
ขอบคุณนะคะ
ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วเราซื้อไป
แล้วรีวิวแล้วคนมาดูค่อนข้างเยอะ
รีวิว เขาก็เลยส่งมาให้หลินอีกทีนึงนะถ้าใครสนใจก็ไปติดต่ออะไรที่หลิน
ครับ
Unbox 1836ค่ะ
อันนี้บอกต้องโฆษณาเขาหน่อยอันนี้เขาส่งมาให้เองเพราะอันนี้
โอเค
สปอนเซอร์อะเราจะวางอย่างนี้หรือว่าเราจะวางอย่างนี้ก็ได้ สปอนเซอร์เราต้องเต็มที่
อ่ะอันนี้ก็ลองไปซื้อกันดูที่ Lazada นะครับวันนี้ก็
ก็ลองดูแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือเราก็เปย์ไปอยู่เหมือนกันแล้วเขาเห็น
ซื้อตลอดนะซื้อตลอดซื้อ
ใช่
ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนกันยาเดือนเดียวกับลินเดี๋ยวจะสุ่มแจกของในนี้เดี๋ยวลินจะใส่ลงไปในกล่องให้ก็ทักเข้ามาใน IB Page แล้วกันเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ลงไปเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆใครเกิดเดือนกันยานะคะเดี๋ยวเราจะสุ่มแล้วทุกคนก็วางบัตรประชาชนมาใน
อ่า
IB ทีแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้ละกันลินได้มาต่อลินก็อยากให้ทุกคนต่อนะคะวันเกิดลินก็อยากให้ทุกคนที่แบบเกิดเดือนเดียวกับลินเหมือนกัน
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
happy มาก
Unbox 1836 นะครับ ที่ให้ของน้องหลินนะครับ กด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ติดตามช่องเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไ
ไม่พลาดตอนต่อไป
ที่สำคัญเลยอย่าลืม
ป คอมเมนต์ Happy Birthday ลินด้วย
ตามนั้น Happy Birthday คอมเมนต์มาแล้วหลินตอบเองนะ
ฝากด้วย
รอบนี้
เอาเหรอเดี๋ยวลินเอาช่
ก็ช่องไม่เรียกว่าช่อง
องไล่ตอบ
ไอดีหลินไล่ต่อ
ID ลินแล้วกันไล่ตอบ
โอเคนะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สุดท้ายขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง Unbox 1836 ครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วตอนหน้าเป็นรายการเดี๋ยวมาดูกันแล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะมีแจก